ออโรร่า <laughs> ออโรร่า ฮะ ออโรร่า หนูคว่ำทั้งวี่ทั้งวันเลย หนูเพิ่งกินนมอิ่มนะคะ <laughs> ออโรร่า ออโรร่า ได้ <laughs> เป็นไง happy เหรอคะ happy เหรอคะ happy ไหมคะ <laughs> happy เหรอคะ <laughs> เสียงดีมาก เสียงดีมากเลยเหรอคะ เออ เสียงดีจังเลย เออ เสียงดีจังเลย ใครชื่อออโรร่ายกมือขึ้น ใครชื่อออโรร่าอ่ะใครชื่อออโรร่าส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อย เออนะ <laughs> ใครชื่อออโรร่าส่งเสียงหน่อย พอแล้ว พอแล้วค่ะ พอแล้ว <laughs> ดีดอะไรเนี่ย